สวัสดีครับผมเอฟครับ
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทครับ
ครับผมวันนี้จะมาแนะนำในส่วนของการใช้งานหน้าปัดตัวของเครื่องฟอกอากาศนะครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปแนะนำตัวการใช้งานเครื่องฟอกอากาศ ผมมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นคลิปแนะนำตัวเครื่องฟอกอากาศว่าเครื่องฟอกอากาศมีข้อดียังไง Streamer ทำงานยังไงนะครับ แล้วมีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย สามารถไปหาดูย้อนหลังได้เลยนะครับ แล้วก่อนเริ่มกัน
มา ขอนิดนึงครับ ช่วงนี้ปลอดภัยไว้ก่อนล้างมือแอลกอฮอล์นะครับ
ถูกต้องครับ
โอเคพี่โบ๊ทมาดูการใช้งานของตัวหน้าปัดเครื่องฟอกอากาศกันนะครับคือจริงๆมีอยู่ด้วยกัน2ปุ่มนะครับที่ใช้งานหลักๆก็คือทางด้านซ้ายมือผมปุ่มเปิดปิดกับทางด้านขวามือผมปุ่มปรับโหมด ก็ใช้งานง่ายๆนะครับกด1ครั้งเปิดเครื่องขึ้นมา ในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของโหมดก่อนนะครับที่จะแนะนำจะมีโหมด auto โหมด Econo แล้วก็โหมด Pollen นะครับโหมด auto เนี่ยจะเป็นการปรับ speed พัดลมอัตโนมัติขึ้นอยู่กับการตรวจวัดของ PM 2.5 หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเกิดว่าตรวจจับได้เยอะนะครับพัดลมก็จะทำงานแรงแต่ถ้าเกิดว่าตัวปริมาณ PM 2.5 น้อยๆนะครับเป็นสีเขียวเนี่ยตัวของพัดลมก็จะทำงานเบาถัดมาในส่วนของตัว Econo ก็เช่นกันนะครับตัว Econo เนี่ยจะมีความคล้ายกับโหมด auto แต่เขาจะปรับตัวของ speed พัดลมเนี่ยเหลือแค่เงียบกับตัวของต่ำเพื่อให้การกินไฟเนี่ยประหยัดลงแล้วก็เสียงนะครับเบาลงก็เหมาะกับตัวของห้องนอนนะครับอีกโหมดหนึ่งคือโหมดของ Pollen นะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ concern ในเรื่องของตัวละอองนะครับเกสรต่างๆเนี่ยสามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับการทำงานของเขาเนี่ยจะคล้ายกับตัวของโหมด Econo นะครับคือปรับ speed พัดลมเนี่ยนะครับเหลือ2ระดับ ก็คือตัวของเงียบกับตัวของต่ำนะครับแต่การทำงานของตัวพัดลมเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบอย่างละ5นาทีสลับกันไปสลับกันมาเพื่อให้ลมที่เข้ามาเนี่ยนะครับนำพาเจ้าตัวของเกสรเนี่ยเข้ามาภายในเครื่องให้ได้มากที่สุดนั่นเอง
จริงๆแล้วไอ้ตัวโหมดทั้ง3โหมดเนี่ยมันเหมือนแบ่งการใช้งานของแต่ละห้องนะพี่เอฟเนาะ
ถูกต้อง
อย่างเช่นโหมด auto เนี่ยถ้าเราไปติดตั้งไว้ในห้องนั่งเล่นหรือไปวางไว้ในห้องนั่งเล่นเนี่ยเวลาที่ฝุ่นเข้ามาเยอะมันก็ทำงานใน speed พัดลมที่แรง
เหมาะสมมากครับ
เวลาที่ฝุ่นมันเข้ามาน้อย speed พัดลมก็จะเบาลง
ถูกต้องครับผม
อีกโหมดหนึ่งพี่เอฟพี่เห็นพี่เอฟอธิบายโหมดนี้ Econo
Econo
บางทีถ้าเราเอาตัวเครื่องฟอกเนี่ยไปวางไว้ในห้องนอน
อืม
บางทีถ้ามัน speed พัดลมดังเนี่ยมันอาจจะรบกวนเวลาพี่นอนเนาะ
อืม ใช่ครับ
เพราะนั้นถ้าเราเปิดใช้งานโหมด Econo ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันก็ส่งผลให้ตัวเครื่องฟอกเนี่ยทำงานที่เงียบลง
ใช่ครับเหมาะกับห้องนอน
ไม่รบกวนแน่นอน
ใช่ครับผม
แล้วก็สุดท้ายถ้าแบบว่าไปใช้ในห้องนั่งเล่นด้านล่างมีเขาเรียกว่าเกสรดอกไม้
ใช่
เข้ามาเราเปิดโหมด Pollen เพื่อช่วยในการลดปัญหาเรื่องเกสรดอกไม้หรือว่าเป็นภูมิแพ้พวกนี้เนาะ
ใช่ครับผม อืม ครับก็จะช่วยได้ดีกว่า
โอ้อย่างนั้นแจ๋วเลยขึ้นอยู่กับโหมดการใช้งานเลย
ครับผม ถูกต้องครับถัดมาจะเป็นในเรื่องของการเลือก
ครับ
speed พัดลมแล้วครับก็คือจะมีตั้งแต่เงียบ ต่ำมาตรฐานแล้วก็เทอร์โบ อันนี้ให้มองง่ายๆเป็นเหมือนกับเบอร์ของพัดลมเลยครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของการ fix ตัวของพัดลมเลยนั่นเอง
อ๋อพูดง่ายๆว่าถ้าไม่อยากให้มันปรับอัตโนมัติเบาบ้างแรงบ้าง fix speed ไปเลย
ใช่ ใช่
เสียงมันจะได้แบบ monotone เนาะ
ถูกต้อง
ไม่ดูแบบเกิดความน่ารำคาญเวลาใช้งาน
ใช่ครับผม
อยากให้ลมมันเบาหน่อยก็ speed เดียวพออยากให้แรงขึ้นมาก็เป็น2เป็น3หรือสุดท้ายอันนี้ทีเด็ดเลยไหมพี่เอฟ
ได้เหมือนกัน เทอร์โบตัวนี้ครับพี่
เทอร์โบเลยถ้าอยากให้มันฟอกเยอะๆหรือว่าอยากให้เจ้า
ครับผม
steamer เนี่ยทำงานตลอดเวลา
อืม
อย่างเช่นเพิ่งกินข้าวเสร็จ
อืมอืม
เนาะแล้วอยากให้จำกัดกลิ่นตัวนี้
อ่า
กดเปิดไปที่
เทอร์โบเลยครับ อันเนี้ย
แป๊บเดียวแน่นอน
แป๊บเดียวครับผม ก็เหมาะเหมือนกันสำหรับห้องที่เป็นโซนห้องนั่งเล่นต่างๆ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโหมดการใช้งานนะครับ รวมถึงตัวเลือก speed พัดลมด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ indicator เครื่องฟอกอากาศนะครับ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วน ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นไฟนะครับ แจ้งเตือนที่ dust นะครับ หมายความว่าไง ถ้าเกิดว่าปริมาณของตัวฝุ่นมากๆเนี่ย ก็จะแจ้งเตือนเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าปริมาณของฝุ่นในห้องน้อยๆเนี่ย ก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ กับอีกจุดหนึ่งตัวนี้มีไฟแจ้งเตือนที่เป็น odor นะครับ ตัวนี้จะเกี่ยวกับเรื่องกลิ่น ถ้าเกิดว่ากลิ่นนะครับ มีปริมาณมากๆ ก็จะแสดงเป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดว่ากลิ่นมีปริมาณที่น้อยนะครับ ก็จะแสดงเป็นสีเขียวนั่นเอง สองส่วนนี้เราสามารถดูได้ เฮ้ย ถ้าเขียวๆเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
แต่ถ้าสีแดงเนี่ย ก็จะเริ่มที่จะแจ้งเตือนผ่านไฟมาแล้วว่า เฮ้ย ปริมาณในห้องเนี่ยอาจจะเยอะขึ้นนะ
พูดง่ายๆว่าเครื่องมีเซ็นเซอร์
มีเซ็นเซอร์
ตรวจจับคอยบอกเรานั่นเองอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ แต่ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยครับพี่โบ๊ท
ครับ
คือตัวนี้ PM 2.5 Indicator ตัวนี้จะเป็นเลเวลเลยครับ
อืม เป็นไล่สีเลย
ใช่ ตัวนี้จะมองเห็นได้ง่าย แล้วก็สังเกตได้ง่าย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่าอากาศที่อยู่ภายในห้องเนี่ย PM 2.5 ปริมาณน้อย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสีน้ำตาลเต็ม max เลยนะพี่ แสดงว่ามีปริมาณ PM 2.5 เนี่ยเข้ามาในห้องเยอะครับ ตัวนี้ก็จะไล่เลเวลเลย
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะไปสัมพันธ์เกี่ยวกับพวกของโหมด
อ๋อ
auto แล้วก็โหมด econo ครับ
ครับแสดงว่าไอ้เจ้า indicator เนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์จับอยู่ตรงนี้
ใช่
บางทีเราไปเปิดโหมดเทอร์โบไอ้เจ้า indicator เนี่ยไฟวิ่งเต็มเลย
ถูกต้อง
ก็ไม่ได้แปลว่าห้องอ่ะสกปรกขึ้น
ใช่ครับ
แต่ว่าอากาศอ่ะมันไหลเข้าเครื่องได้เยอะขึ้น
อ่า ใช่ใช่
มันทำให้เครื่องเราจับได้ว่ามีฝุ่นมากขึ้น
ใช่ปริมาณก็เข้ามาเรื่อยๆ
อ๋อมันเลยทำให้เจ้า
ครับ
indicator ที่แสดงอยู่เนี่ยไฟขึ้นเต็มเลย
ถูกต้องครับผม
แล้วก็ไอตัว Streamer เนี่ยมันขึ้นเป็นสีฟ้าเกิดขึ้น
Steamer ถ้าเป็นสีฟ้าแสดงว่าทำงานอยู่ ถ้าเป็นหลอดเปล่าๆไม่ติดก็คือว่า
อืม
steamer ไม่ทำงานอยู่แค่นั้นเอง
ตัวนี้ใช่ไหมที่คลิปที่แล้วพี่เอฟบอกว่ามันคือตัวกำจัดไวรัส
ตัวนี้ นี่ ตัวนี้เลยครับ
ฆ่าถึงแกนกลาง
ถูกต้องครับผม
อ๋อใช้ได้ตลอดไม่มีหมดไป
ไม่มีหมดไปเพราะเป็นแผงอิเล็กทรอนิกส์
ตัวนี้เลย ต้องย้อนไปดูแล้วต้องย้อนไปดูคลิปที่แล้วแล้ว
ใช่ต้องย้อนไปดู ต้องย้อนไปดูครับผม อ่ะ ทีนี้ตัวของ indicator เนี่ย สรุปอีกทีคือไม่จำเป็นต้องไปปรับหรือไปยุ่งอะไรนะครับ เป็นแค่ตัวแสดงผลเฉยๆนั่นเอง ถัดไปตัวนี้นะครับ คือรีโมทที่แถมมากับเครื่องนะครับ ก็หลักๆการใช้งานเนี่ย คือระยะที่ไกลขึ้นเนาะ มีปุ่มเปิดปิดนะครับ นี่ ตัวปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะล็อกตัวของหน้าจอเนี่ย สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ 2 วิ โอเคนะครับ ก็เป็นการล็อกตัวของปุ่มที่อยู่บนหน้าปัดตัวนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือในเรื่องของการเพิ่มหรือลดไฟนะครับ ตัว LED ที่หน้าปัดนะครับ ที่ Brightness ตัวนี้ได้เลยนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 ระดับนะครับ ก็คือกด 1 ครั้งเนี่ย จะเป็นระดับที่จางลงนะครับ กดอีก 1 ครั้งเป็นระดับที่นะครับดับไปเลย แต่ว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ ก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการนะครับ
ครับผมวิธีการใช้งานเพราะงั้นสรุปง่ายๆเลยครับถ้าเรามีการปรับโหมดการใช้งานไปแล้วเนี่ยเวลาที่ลูกค้าใช้งานจริงๆอาจจะใช้แค่เปิดกับปิดที่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปเป็นคลิปวิดีโอการดูแลรักษาเครื่องฟอกลูกค้าสามารถดูแลรักษาเครื่องฟอกได้ตัวตนเองแล้วเป็นยังไงมาชมกันในคลิปถัดไปครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ